สังเกตซื่อซื่อ สังเกตความรู้สึกตัว สังเกตบนฐานของเจ้าของเนี่ย อย่าเอาความอยากตัวนี้มากั้น มันสิเป็น มันสิเป็นของมันดอก แต่เชื่อบ่ว่าอีตัวอยากนี่ล่ะไปกั้น ไปกั้นสภาวะทั้งเบิดทั้งมวล เพราะว่าอยากตัวนี้เป็นตัณหา มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าเจ้าสิอยากหรือบ่อยาก ถ้ามันเป็น ถ้ามันสิมีวาสนาต่อกัน แค่อยู่ใกล้กันนี่ เออ แม่นบ่
แม่นค่ะ
<laughs> ปฏิบัติมันก็มีแต่แบบเก่าเก่า มีแต่เรื่องเก่าเก่า เว้าเรื่องเก่าวกไปวนมาอยู่นี่ กิเลสก็ตัวเก่า ธรรมก็ตัวเก่า การปฏิบัติก็แบบเก่าเก่า เฮ็ดเรื่องเก่าเก่าซ้ำซ้ำเดิมเดิม แม้แต่ความเพลิดเพลินมันก็เอาแต่อารมณ์เก่าเก่าล่ะมาเสพ บ่มีของใหม่ดอก แต่มันคือบ่เปิดบ่หน่าย เคยถามเจ้าของบ่มันคือบ่เปิด
ตัวนี้มันเป็นสัญญาแม่นบ่?